ทำไมต้องชวนทักษิณไปกินข้าว ถ้าคิดว่าถ้าทักษิณ ไม่ได้มีความสำคัญใดๆเหนือพรรคหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นความสำคัญเหนือพรรคทำไมไม่ชวนทักษิณทำไมไม่ไปชวนแบบอะไรอะ แองเจลิน่าโจลีมากินข้าว ไม่ไปชวนลิซ่ามากินข้าว ดูบันเทิงกว่าตั้งเยอะ หรือทำไมไม่ไปชวนอะไรอะน้องอะไรที่เป็นนางงามนางกุลโพซิลโพเซลแหละ ว่าดีเก๋กว่าตั้งเยอะ คือประเด็นคืออีพวกมันก็มีทั้งนัก กฎหมายนักรัฐศาสตร์แล้วคนจัดรายการบางคนก็บอกว่าโอ้ยมึงจะไปคิดมากเขาเชิญใครไปกินข้าวก็เอานะก็มันเรื่องของเขาอันนั้นก็เข้าใจถ้ามันเป็นการกินข้าวในวงทั่วๆไปนะวงกินแชร์กินอะไรประมาณเนี้ยแต่เมื่อวานเนี่ยมันเป็นวงการเมืองและที่สำคัญคือถามว่า ทำไมต้องทักษิณคือจริงๆทักษิณเขาก็ต้องการจะเปิดตัวด้วยแหละว่าเขาก็ต้องการจะเปิดตัวให้เห็นว่าเฮ้ยกูไม่สนแล้วตอนนี้กูชนแล้ว เพราะยังไงอ่ะ กูก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่วันนะลูกกูก็ไม่รู้จะอยู่อีกกี่วันนะครับเพราะฉะนั้นกูชนเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่กูจะชนก่อนจะไปเนี่ยตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลมันยังอยู่กันขนาดเนี้ยคือถ้าเขาไม่ไปเนี่ยนะผมประเมินด้วยสายตาผมน่าจะผิดถูกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คือถ้าเขาไม่ไปเนี่ยไอ้ความเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็จะดูหลวมๆนึกออกไหมมันจะหลวมๆพอมันหลวมๆเนี่ยอย่าลืมว่า ตอนเนี้ยผมยังย้ำเหมือนเดิมว่าแพทองธารไม่รอด ยืนยันว่าไม่รอด ถ้าแพทองธารรอดเนี่ยนะ ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องมีศาลรัฐธรรมนูญชุดใหม่ เป็นสไตล์สิริพันธ์นกสวนอะไรประมาณนี้แหละนะคือผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ไอ้ความผิดที่สิริพันธ์พูดว่าแพทองธารยังไม่ทำอะไรผิดเนี่ย ผมว่าผิดแล้วโอเคก็เป็นความคิดผมอะสิริพันธ์จะบอกไม่ผิดก็เรื่องของสิริพันธ์แต่ผมมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาคงมี กรอบในการตัดสิน แต่ใช่ผมลองไปดูศาลรัฐธรรมนูญของต่างประเทศอะว่ามันมีใครมีอำนาจไป ปลดประธานาธิบดีปลดนายกรัฐมนตรีไหม มันไม่มีเพราะมันมีกระบวนการของประเทศอื่นมันมากกว่าอย่างเช่นประเทศอย่างในอเมริกาเนี่ยมันก็จะมี กระบวนการที่เราเรียกว่า impeachment นะครับ impeachment อย่างตอนสมัยจำซิก้าได้ไหมซิก้า ตอนสุดหล่อ บิลคลินตันแล้วมีนักศึกษาฝึกงานชื่อลูวินสกี้
อ๋อ
กับอีกคนนึงจริงๆมีสองคนนะ ลูวินสกี้กับอีกคนนึง โมนิก้า whatever ช่างแม่ง คืออีซิก้า เนี่ยซิก้า in White House นะฮะ ซึ่ง โอเคถามว่ากระบวนการถอดถอนของเขาเนี่ย มันอยู่ในสภาแล้วมันเข้มข้นกว่าแต่ขนาดเรื่องนี้นะขนาดเรื่องลูวิสกี้เนี่ยนะจริงๆอ่ะผมคุยกับเพื่อนที่เป็นอเมริกันน่ะนะเขาก็บอกว่า จริงๆคลินตันไม่น่าจะรอดหรอก เพราะว่าเนี่ยมันเป็นการ sexual harassment แล้วก็ที่สำคัญคือหลักฐานมันชัดมากแต่ถามว่าทำไมตอนนั้นคลินตันถึงได้รอด นะฮะทั้งที่ฮิลลารีแทบจะฆ่าคลินตันตายคาบ้านนะครับตบกันในบ้านเลยนะตอนนั้นน่ะคือคนอาจจะบอกเฉลิมชัยมึงรู้ได้ไงมึงอยู่ใต้เตียงเลยไปอ่านดิไปอ่านหนังสือเขียนไปเต็มเลยนะคือ แบบ อะไรอ่ะ ตัวของ เมียของคลินตันนะครับโอ้โฮตบตีแทบตายห่าทีนี้ประเด็นคือตอนนั้นมันมีการ impeach ในสภาเนี่ยขนาดบอกอเมริกามันแบบ แข็งๆแบบตรงๆแล้วก็แบบไม่ค่อยจะซิกแซกนะ ยังทำให้ตัวของคลินตันเนี่ยหลุดได้เลยอะหลุดจากการถูก impeach อะทั้งๆที่จริงๆไม่ควรจะหลุดเลยเพราะว่าเรื่อง sexual harassment มันเป็นเรื่องใหญ่มากในอเมริกาและยิ่งตัวเองมีตำแหน่งแต่ตอนนั้นพอดี เศรษฐกิจอเมริกามันดีแล้วมันอยู่ในช่วงที่แบบคนเนี่ย มีความรู้สึกว่าโอเคว่าเรื่องแบบนี้บางทียอมหลับตานิดหนึ่งเพราะเศรษฐกิจมันกำลังไปได้ดีถ้าไปกระตุกออกมาแล้วมันจะพังแต่ถามว่าถ้ามึงเอาเรื่องเหล่าเนี้ยมาให้สภาไทยพิจารณา มึงถามว่าสภาไทยเคยพิจารณาห่าอะไรได้บ้าง ผมถามมึงอภิปรายไม่ไว้วางใจอะ ฝ่ายค้านสับจนเละอะ ถึงเวลามึงยกมือก็ผ่านอะ แล้วมึงจะเอาไง ผมถามว่าถ้าสิริพันธ์จะบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่รอผ่านกระบวนการสภาก่อนไม่ต้องไปรอแล้วครับเสียเวลา เธอคิดว่าสภาเธอตรวจสอบใครได้บ้างอะครับ ผมถามใหม่อย่างกรณีกกต.เนี่ย ทำงานเนี่ย โอ้โหแบบเละซะไม่มีจะเละอะไรประมาณเนี้ย เลือกตั้งสสก็สอยใครก็แทบจะไม่ได้เลือกอีหมอเกตเนี่ยนะ ผ่านไปปีนึง
อืม
เพิ่งจะจัดการหมอเกตทั้งนั้นเรื่องหมอเกตเนี่ยมันโคตรจะง่ายเลยนะก็อีนี่มันแอบอ้างสรรพคุณอุตริมนุสธรรม มึงรู้อยู่แล้วอะทำไมมึงต้องรอไปปีนึงแสดงว่าบ้านเรามันขอไปมันขอมามันขอมามันขอไปมันขอไปมันขอมาได้หมดคือ ผมก็เลยถามว่าจริงๆ ผมก็น่าจะไปคุยกับสิริพันธ์นะว่าเรื่องเหล่านั้นสิริพันธ์ว่าไงแต่แน่นอนเขามีสิทธิ์จะคิดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญว่าใช้อำนาจมากเกินไปผมรู้ว่าเขามองในมาตรฐานของสากลแต่มาตรฐานสากลใช้กับบ้าน